เรามาเริ่มกันที่บทบาทของการเฝ้าระวังในสาธารณสุขโรคไม่ติดต่อกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะกล่าวถึงบทบาทของการเฝ้าระวังโรคไม่ติดต่อเนี่ยเราก็มาดูนิยามของการเฝ้าระวังทางสาธารณสุขกันก่อนนะคะ ในสไลด์นี้เนี่ยจะเป็นนิยามที่แปลมาจากนิยามการเฝ้าระวังของ ดับเบิลยู เอช โอ นั่นก็คือการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง แล้วก็นำข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ แล้วก็เผยแพร่อย่างทันเวลานะคะ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทราบข้อมูล แล้วก็นำข้อมูลไปใช้ในการดำเนินมาตรการต่อไปค่ะคำว่าอย่างเป็นระบบเนี่ยก็จะหมายถึงนโยบายหรือแนวทางการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะ ส่วนคำว่าต่อเนื่องเนี่ยหมายถึงการเก็บข้อมูลของโรคที่เราสนใจในกลุ่มประชากรหนึ่งๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้สำคัญต่อการตัดสินใจนะคะ เนื่องจากเป็นหากเป็นข้อมูลที่ไม่ต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างปี หรือว่าเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างกลุ่มประชากรได้นะคะ และสุดท้ายก็คือจุดประสงค์ของการเฝ้าระวังเนี่ยคือการใช้ข้อมูลเพื่อดำเนินมาตรการนะคะ พูดอีกนัยหนึ่งก็คือเมื่อเราเรียนรู้สิ่งที่เกิดในกลุ่มประชากรหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ข้อมูลที่ได้จากกลุ่มประชากรนั้นมาดำเนินมาตรการเพื่อแก้ปัญหา ยกตัวอย่างเช่น จากข้อมูลการเฝ้าระวังอย่างเป็นระบบเนี่ยเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อ พบว่ามีอัตราการสูบบุหรี่สูงในกลุ่มประชากร ดังนั้นเราจะสามารถคิดโปรแกรมหรือว่ามาตรการที่เฉพาะเจาะจงเพื่อลดอัตราการสูบบุหรี่ในกลุ่มประชากรนั้นๆได้ โดยป้องกันการสูบบุหรี่ในคนที่ยังไม่ได้สูบ หรือว่าลดการสูบบุหรี่ในคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วนะคะ ต่อไปการเฝ้าระวังเนี่ยก็สามารถให้ข้อมูลได้หลายประเภทนะคะ รวมไปถึงข้อมูลทางระบาดวิทยา แล้วก็ข้อมูลทางคลินิกด้วยนะคะ ซึ่งในสไลด์นี้เนี่ยเป็นตัวอย่างข้อมูลที่ได้จากการเฝ้าระวังค่ะ จากการเก็บข้อมูลเนี่ยเราสามารถทราบ baseline ของการเกิดโรค แล้วก็ตรวจจับได้ว่าโรคนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงในกลุ่มประชากร โดยเราเนี่ยจะประมาณขนาดของปัญหาสุขภาพได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดกับโรคนั้นๆเนี่ยเป็น endemic คือมีการเกิดโรคนั้นอยู่แล้วเรื่อยๆในพื้นที่ หรือว่าเป็น epidemic นะคะก็คือมีการระบาดของโรคนั้นเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงทำให้ทราบถึงพื้นที่ที่เกิดปัญหาได้ด้วยจากข้อมูลทางภูมิศาสตร์ที่เราเก็บในการเฝ้าระวังนะคะทำให้เราทราบว่าขอบเขตการกระจายของโรคเนี่ยทางด้านภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของโรคว่าอะไรคือปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรค อาการของผู้ป่วยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มีการดำเนินของโรคเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะทำไมมาตรการของที่เราลงไปในประชากลุ่มประชากรนั้นได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลอย่างไรนะคะ และสุดท้ายเนี่ยสามารถใช้ข้อมูลการเฝ้าระวังเนี่ยมาตั้งสมมติฐานได้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพในกลุ่มประชากรนั้นๆค่ะการเฝ้าระวังเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ข้อมูลแค่ทางด้านระบาดวิทยาหรือว่าทางด้านคลินิกอย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ ยังช่วยในการดำเนินการทางด้านสาธารณสุขด้วยนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นการใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ในทางด้านสาธารณสุขนะคะ โดยช่วยในการประเมินมาตรการควบคุมโรคจากข้อมูลปัญหาสุขภาพในกลุ่มประชากรนะคะ รวมทั้งยังช่วยในการติดตามการเปลี่ยนแปลงของโรคเรื้อรัง เช่นความดันโลหิตสูงนะคะ เพื่อดูว่ามาตรการเนี่ยช่วยลดอัตราการเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ช่วยตรวจจับการเปลี่ยนแปลงในการปฏิบัติงานด้านสุขภาพ รวมถึงช่วยทำให้การวางแผนมาตรการทางสุขภาพในอนาคตได้ง่ายขึ้นนะคะยกตัวอย่างเช่น หากเราพบว่ามีอัตราการสูบบุหรี่เพิ่มมากขึ้น เราอาจจะคาดการณ์ได้ว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะพบผู้ป่วยหอบหืด ผู้ป่วยถุงลมโป่งพอง หรือว่าผู้ป่วยมะเร็งปอดมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเมื่อเราทราบข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็จะนำข้อมูลไปวางแผนเพื่อป้องกันแล้วก็ควบคุมการเกิดโรคในอนาคตได้นะคะ ส่วนสไลด์นี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อมูลที่ได้จากการเก็บข้อมูลของระบบเฝ้าระวังโรคไม่ติดต่อนะคะโดยข้อมูลเฝ้าระวังโรคไม่ติดต่อเนี่ยก็อาจจะขึ้นกับการวินิจฉัย ซึ่งการวินิจฉัยเนี่ยเราก็จะได้จากการตัดสินใจของแพทย์ผู้ให้บริการหรือว่าตรวจรักษานะคะ รวมถึงอาจได้ข้อมูลจากภาวะสุขภาพแล้วก็ปัจจัยทางพฤติกรรมด้วยนะคะ ซึ่งเราก็พูดถึงอยู่บ่อยๆก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าปัจจัยทางพฤติกรรมเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญของโรคไม่ติดต่อเนาะ เมื่อเราพูดถึงโรคไม่ติดต่อ เราก็มักจะคำนึงถึงการเฝ้าระวังปัจจัยเสี่ยงทางพฤติกรรมที่อาจจะมีผลต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อนะคะ ต่อไปการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อแล้วก็โรคไม่ติดต่อเนี่ยก็จะมีความเหมือนกันอยู่บ้างนะคะ โดยทั้งสองระบบเนี่ยจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ prevalence ของโรคแล้วก็ทั้งสองระบบเนี่ยก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยง สามารถใช้บรรยายแนวโน้มการเกิดโรคตามช่วงเวลาได้นะคะ แล้วก็ทั้งสองระบบเนี่ยยังสามารถรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้หลากหลายข้อมูล อย่างเช่นข้อมูลทางห้องปฏิบัติการ หรือว่าข้อมูลการรายงานด้วยนะคะ เช่นข้อมูลการสำรวจ หรือว่าจะเป็นข้อมูลเวชระเบียนเนี่ยเพื่อดูข้อมูลการวินิจฉัยปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เป็นต้นนะคะ การเฝ้าระวังโรคติดเชื้อเนี่ยมักจะคำนึงถึงการตรวจจับการเกิดโรคระบาดมากที่สุด มาตรการมักจะมีจุดประสงค์เพื่อหยุดการระบาดของโรคนั้นๆ แต่ว่าการเฝ้าระวังโรคไม่ติดต่อเนี่ยจะคำนึงถึงปัจจัยเสี่ยง เพื่อที่จะเอาไประบุประชากรกลุ่มเสี่ยงที่มีแนวโน้มการเกิดโรคไม่ติดต่อในอนาคตนะคะ การเฝ้าระวังโรคไม่ติดต่อนะคะ ก็จะมีอุปสรรคมากมายค่ะอย่างแรกก็คืออาจจะไม่มีแหล่งข้อมูลแล้วก็โครงสร้างภายใน ซึ่งรวมไปถึงกลไกการเก็บข้อมูลไม่มีหรือว่ามีอยู่จำกัดนะคะ หรือว่าความสามารถในการส่งต่อข้อมูลเนี่ยมีจำกัด โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล อาจจะไม่มีสัญญาณหรือว่าช่องทางในการส่งต่อข้อมูลนะคะ ขาดแคลนกำลังคนในการฝึกอบรม แล้วก็ความจำกัดทางด้านเทคโนโลยีเป็นต้นนะคะ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่เป็นอุปสรรคของระบบเฝ้าระวังโรคไม่ติดต่อนะคะนอกจากนี้โรคไม่ติดต่อเนี่ยยังถูกจัดลำดับความสำคัญในระดับต่ำหรือว่าไม่มีการกล่าวถึงในแง่เจตจำนงทางด้านการเมือง ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในบางครั้งนะคะ หากไม่ได้รับการสนับสนุนทางด้านการเมืองเนี่ยมาตรการทางสุขภาพก็อาจจะไม่ได้รับการผลักดันมากเท่าที่ควร แม้ว่าปัญหานั้นเนี่ยจะกระทบต่อประชากรอยู่ในพื้นที่นะคะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยโรคไม่ติดต่อก็มีการถูกเลื่อนอันดับความสำคัญขึ้นมามากขึ้น ก็ทำให้เราได้รับงบประมาณในการจัดการโรคไม่ติดต่อมากขึ้นนะคะ สุดท้ายอุปสรรคของการเฝ้าระวังโรคไม่ติดต่อเนี่ยอาจจะเกิดจากผู้เข้าร่วมในระบบเนี่ยไม่มีความกระตือรือร้น ซึ่งเป็นปัญหาที่มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะขอความช่วยเหลือให้แพทย์พยาบาล หรือว่าเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเนี่ยเขาอาจจะมีงานประจำที่ค่อนข้างยุ่งอยู่แล้วนะคะ มาช่วยเก็บข้อมูลจากคนไข้เพื่อเป็นข้อมูลในการเฝ้าระวัง ดังนั้นแพทย์หรือพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญในการเก็บข้อมูล แล้วก็รายงานข้อมูลเข้าสู่ระบบเฝ้าระวังมากนักนะคะ เพราะว่างานที่เพิ่มมาจากหน้างานของเขาที่เขาต้องดูแลคนไข้อยู่แล้ว ซึ่งนี่ก็ถือเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งเลยของการเฝ้าระวังโรคไม่ติดต่อนะคะ